สวัสดีนะทุกคน นิกกี้ลงรูปเซตนี้คือ bye bye ลอนดอนนะ เป็นช่วง สาม วันที่คุณเขาอยู่ที่นั่น แล้วเซตนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นเซตที่ไปเดินเล่นที่ไฮพาร์คแล้วก็ไปช้อปปิ้งกับน้องนะทุกคน
เฮ้ยโหโหโห เฮ้ย ไปเลยแล้ว More more I wanna see more more เฮ้ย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  ให้น้องคนนั้นให้น้องคนนั้น more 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 โอ้โหโอ้โห more โอ้โห โอ้โหดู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 นี่ดูดิ นิกกี้บอกให้เขาหน่อยให้เขาหน่อยให้เขาหน่อยเบาๆเบาๆ เฮ้ยโอ้โห
แล้วอันนี้คือตอนที่คุณเขาไปรอขึ้นเครื่องนะทุกคน คุณเขาก็มีไลฟ์กับน้องด้วย ไลฟ์ตัวนี้ลงไว้แล้วนะทุกคนก่อนหน้านี้ ตามไปดูกันได้ แล้วก็ถึงเวลาขึ้นเครื่องกลับไทยแล้ว ก็ต้องม้วนผมซะหน่อย น่ารักมาก ส่วนอันนี้ก็คือเป็นเซตของน้องนะทุกคน คือเราลงไว้จะโฟกัสไปที่ตุ๊กตา Jellycat นะทุกคน คุณเขาซื้อให้น้องนะ แล้วก็ไปเลือกกันที่นั่นด้วย ส่วนคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย